เฮ้ย มาเด้ มาเด้เย็ดแน่บางเปิงว่ะ
เหมือนวันในวันนี้ท้องฟ้ามันช่างมืดมน
ไปอยู่หาพ่อมึงมุมมืดอ่ะ
มันสับสน
<laughs>
เคว้งคว้างไม่เหมือนทุกวันไม่รู้เพราะอะไร
เฮ้ย
ทำให้เป็นอย่างนั้นมันทำให้เศร้าและเหงาใจ เหมือนวันในวันนี้ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ เป็นไอ้ขี้แพ้ความเจ็บช้ำมาซ้ำเติมหัวใจเป็นคนที่ไม่เอาไหนเป็นคนที่ในวันนี้อยากจะร้องไห้ โอ้ แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็น
ฮัลโหลอันนี้ใครอ่ะ
ไร เก็บอาการกลั้นใจ
จำไม่ได้
ไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดี
อันนี้ไอ้ดน อันนี้ไอ้ดนปะอันนี้ใครวะ
เหมือนกับฉันคนเดิ
อันนี้พี่สายฟ้าอันนี้ใครวะเนี่ย สองคนนี้ใครวะ
มที่ผ่านมา แค่หลบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
ไปจอวะไอ้จอจอไอ้จอควย อันนี้ใครวะเนี่ยคนนี้ใคร
อ๋อ yeah DMH motherfucker ถึงแม้วันนี้ต้องจากกันไปแต่เหงาเมื่อไหร่ก็โทรมา DMH เคยเป็นเจ้าพ่อ feel like กับเอสโคบาจำได้ไหมเราพากันหนีในตอนที่มิสเตอร์โพมา ครั้งหนึ่งไดมอนด์เฮดก็เคยสะเทือนโลกา แค่อยากจะบอกให้รู้พวกนายเป็นเพื่อนที่โคตรใจหลังจากนี้ขอให้แคล้วคลาดให้ปราศจากโรคภัยก็ไม่เข้าใจว่าวันเวลาทำไมมันผ่านไปโคตรไวมันผิดที่ฉันไม่มีเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษใครและสิ่งสุดท้ายฉันยินดีที่เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันเหมือนกับดาวเป็นเพื่อนจันทร์มันไม่ใช่เพราะเรื่องตังไม่มีเงื่อนงำแก๊งเราพร้อมบวกตอนมีเรื่องการพากันซิ่งดิฟรถจนเครื่องพังเป้าหมายเราเคยพากันเอื้อมมันสายสัมพันธ์เราเชื่อมกันไปจนถึงวันตายเรายังเป็นเพื่อนกัน Smoking weed เราพากันเมาความเจ็บปวดทำให้มีน้ำตาแต่ฉันจะใช้กัญชาบรรเทา
ไอโอชาล่ามีผม <laughs> ใช่เหรอ ไอโอชาล่ามีผมวะดีๆใช่เหรอ
It was the best back then
<laughs> คุณ หลุดเลยอ่ะ
คิดถึงเมื่อไหร่เป็นเมา DM to the motherfucking H H มันยังเป็นเรา
แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจไม่ให้มีน้ำตาฝื ยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคนเดิมที่ผ่านมา
แข่งกี่ทีวะเนี่ย
แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
เรื่องทั้งหมดมันอาจเป็นเพียงเพราะเราไม่เคยเข้าใจกันทำได้เพียงเก็บไว้ในใจไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังยอมให้ทุกคนมองว่าฉันเป็นคนที่ใจดำไม่รู้จะรั้งเธอไว้ทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรกันยอมให้ความเหงาเข้ามามีผลต่อใจฉันพอจะรู้ว่าในวันนี้เราจะต้องไกลออกไประยะทางก็คงจะไม่ต่อไม่เราต่างคนต่างจะต้องไปพบเจอใครต่อใครใครที่ไม่ใช่เราเหมือนเดิมที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมใครที่ไม่ใช่ฉันใครที่ไม่ใช่เธอไม่มีใครที่เหมือนกับเราแม้ว่าเราจะไม่เหมือนเดิมแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรจะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมความรู้สึกภายในวันนี้แม้มันจะเปลี่ยนไป
ไอ้ยี่นี่ใครวะเนี่ย อันนี้ใครวะคนเนี้ยคนนี้ใคร ไม่ใช่หลงเปาหลงเปามันมีหนวดเหรออันนี้มันมีหนวด
ทุกความทรงจำที่เราเคยร่วมกันเสี่ยงทายเก็บทุกเรื่องทุกราวที่เราเคยพากันเลี้ยงไว้
ไม่ใช่หลงเปา ใครวะ
ให้มันยังคงอยู่
แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจไม่ให้
ก๊อปจ่ายเหรอ
มีน้ำตา
แป๊บนึงนะ
ฝืนยิ้ม
ก๊อปจ่ายเหรอ
ด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคน
โอ้พี่ก๊อฟมันเคยอยู่ในแก๊งเหรอวะ
เดิ มที่ผ่านมา
มันเคยรันแก๊งเหรอ
แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
เฮ้ย ไม่ใช่นะพี่ก๊อฟว่าไม่ใช่ละ
แกล้งทำว่าไม่เป็นไรเก็บอาการกลั้นใจไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคนเดิมที่ผ่านมา แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
แล้วบังบอลอยู่ใน เฟรมคนเดียวนะครับผม มันน่าเศร้าจริงๆเลยนะครับผมบังบอลอยู่ในเฟรมคนเดียวแม่ เชี่ยนี่ใครวะแป๊บนึงนะ
ฉันไม่เป็นไร
ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย
แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
<laughs> กูไม่เคยใช้ทรงผมนี้มันเอาทรงผมนี้มาจากไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ย ควาย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เจ็บไม่จำเดี๋ยวกู dislike อีกทีนึง เดี๋ยวกู dislike ให้อีกทีนึงมา กู dislike ให้อีกทีนึง นี่กูรายงานให้อีกทีนึงด้วย เข้าใจผิดความเข้าใจผิดนะ มีโฆษณา มีการขาย มีภาพขนาดย่อที่ทำมีภาพขนาดย่อที่ทำให้เข้าใจผิด นี่ ไปถัดไป กูรายงานด้วย ไว้ก่อนไอ้เหี้ย เย็ดแม่กูออก3 วิไอ้เหี้ยกูอยู่ตั้งนาน กูอยู่หลายปีจัดกูออก3 วิไอ้เหี้ย คุยเหรอครับ
เป็นตามนะขวามือนะ รับนะ
แล้วทรงผมแม่งจักมันเอาทรงผมใครมาใส่ก็ไม่รู้กูไม่เคยใช้ทรงผมนั้นเลย ไอ้เหี้ย
ใช่มันนอนตาย
ไอ้ดับเลขอะไร
ไปหรอก
ไอ้ดับเรา15 คนเองเหรออุ้ย
ไม่มีแค่นี้จริงเหรอ ลาแค่สี่เองนะ
ดีจริงๆ
หน่อยดิขึ้นไปหน่อยดิปืนเล่นยาก
เฮ้ยกูหลุดเลยเจอใครนี่ เจอสีฟ้าเหรอ
ใช่สีน้ำเงินอ่ะ
พี่ก๊อฟแม่งไม่เคยรันแก๊งไอ้เหี้ยอยู่ตั้ง10 วิกูแม่งแบบ ไอ้เหี้ยกู
หลังบ้าน
อยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยกูได้แบบ3 วิไม่ถึง3ด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมกูล้ม
คุย
ไม่เข้าใจก่อนนะ
กูแม่งเซ็งไหวเหี้ย พี่ก๊อฟแม่งกูไม่เห็นอยู่ในแก๊งเลย ไอ้เหี้ยแม่งอยู่เป็น10 20 นาที20 วิ ไอ้เหี้ยกูรันแก๊งตั้งแต่อยู่วอตซิตี้มาแฟมโอ้โหไอ้เหี้ยกูได้อยู่3 วิ โอ้
เอ้ยคันหน่อยพี่คันหน่อย
เหี้ยกูหมดไฟในการเล่นแล้วว่ะไอ้เหี้ย ไฟแม่งหมดไฟจริงเว้ยไอ้เหี้ยกู เหี้ยแม่ ปฏิมั่วน้องไอ้กันน้อง
ยิงไม่ได้
ชุบเรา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 
หวยไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เออแล้วเพื่อนยิงกูทำเหี้ยเนี่ย
ต้องยิงนะไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิงแล้วก็ได้นะ
ไม่ยิงโดนนะ ไม่ยิงโดนนะบอกไว้ก่อน มึงดูพิชาโคมันเล่นเดี๋ยวไอ้เหี้ย มึงก็รู้ว่ากูชุบลำมึงก็ยังจะเดินวนมาหากูอีก
ดูเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนบ้างดิเฮ้ย
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
กูชุบลำอยู่ป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะมันจะเดินวนมาใส่กูทำเหี้ยอะไรวะมึงโง่ปะเนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย
ยังไม่เล่นนะ ลากดอะไร
โอ้โหปืนมันอย่างเยอะอะดิ
ตัวซ้ำกล่องเล่นหน่อยดิพี่
โว้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมึงดูปืนมันเล่นมึงโอ้โหแม่งเล่นปืนกันกี่คนวะ ไอ้เหี้ย
ตายนะตายพี่นายตาย
มึงเล่นปืนกันเยอะมากๆอ่ะ
เพื่อนหน่อย
พวกมึงอ่ะ
ไหวนะพี่ท่านเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนนะ
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนหน่อยขึ้นขวาสองคนนะ ตีไม่ตาย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ไหนปืนไหนเอาปืนไหน
ปิดนายหน่อยปิดนายหน่อยเฮ้ยปิดนายหน่อยนายมีก่อนนะโน้
รีเพื่อนดีๆรีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเยอะ
ดูเพื่อนดีดูเพื่อนดี
เฮ้ยถือปืนก่อนถือปืนก่อน
ทำบ้านเพื่อนหน่อยทำบ้านเพื่อนหน่อย
แต่บ้าไม่ดึงเพื่อนแต่ไอ้เหี้ยนี่ยิงกูทำไมเนี่ยเพื่อนกันเองเนี่ย
คิดถึงมีดด้วยได้อยู่ได้อยู่
โทษโทษ
พี่เล่นบอลตายนะ พี่เล่นบอลตายพี่เล่นบอลตาย
นี่ผมแคสเข้ามานะผมเล่นไม่ได้นะผมอยู่ด้านนอกอ่ะผมแคส
ตั้งใจ
โอ้จัดอ่ะพี่ ดิ
เกิดนะเกิดปะ
ไม่เกิดไม่เกิด
กูเซ็งไว้เฮียมันไม่ ห่วย กูแม่งรันแก๊งอย่างนานที่ให้กู3 วิ
โอ้พี่โบ พี่โบ โอ้ยพี่โบ
ว่าไงไว้ว่าไงว่าไง
โล
ไว้ว่าไงไว้
ผมหลุดนะผมแคสนะผมอยู่ด้านนอกน่ะ
เออโอเคโอเคน้องโอเคโอเค
โอเค
เว้ยมันเอาทรงผมอะไรมาให้กูไม่รู้เรียบแป้จัดอะไอ้เหี้ยทรงผมแม่งแบบ ลืมหมากระดอทอกจัดอะไอ้เหี้ย เว้ย ไอ้ไว้มาเช็คชื่อดิไว้
แล้ว
เช็คชื่อหน่อยแคปรูปลงไปเช็คชื่อหน่อย
เดี๋ยวนี้เขาให้เทพเจ้ามาชุบกันเหรอวะไอ้เหี้ย
อะไรนะพี่
เดี๋ยวนี้เขาให้เทพสงครามมาชุบเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยว แม่งไปนั่งชุบเลย
ใช้ไม่ได้เลยสบาย
จริงจริงจริงพี่
ไม่ไหวไม่ไหว
เรียบร้อย
จังอะพี่วันเนี้ย
มีใครลาบ้างบอกว่าวะ เดี๋ยวพี่ดูให้ว่ามีใครลาปะ ไอมาวินลาไอกล้วยลา ลาสองคนเลย
ลาสองคนเอาไฟไปผมเช็คให้
เออ
นาโนไปสามตัวใช่ไหมพี่ก็โดนสองตัว
เดี๋ยวนะ
กดพลิกใส่สองอันไอ้เหี้ยแม่งชิบหาย
โอ้รถกูหายรถกูหาย สถานีตำรวจ
ได้เกาะนาโนผู้หญิงมาตัวนึง
เซ็งว่ะคนดูผมเซ็งว่ะ
แม่งมีผลจัดเลยวันลุกไปขึ้นเลย โคตร
ดันมา 3-4 ปีไอ้เหี้ยดันมา3 ปีในวีให้กู3 วิโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ขาดแค่เพชรขาวเท่าไหร่วะ250เอ้ย150
ควายกูรันแก๊งมาอย่างนานไอ้เหี้ยให้กูมา3 วิไอ้เหี้ย แม่งจะหลุดไปไอ้เหี้ย ต้องผมงอมว่ะ แล้วมันเฮดแม่งเล่นพิษผมจัด ผมเซ็งว่ะดู ผม report นะ MV เพลงนี้ขอไม่ญาตไม่ชอบนะขออนุญาต dislike นะเพลงนี้นะ ขออนุญาต dislike เลยนะ พี่ก๊อฟ
เรามาทักไปเบอร์นี้ให้หน่อย
แม่งได้อยู่อย่างนานไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมันเล่นแก๊งอะไรเลยของไดมอนด์เฮดเลยนะพี่ก๊อฟอะว่าก๊อฟในสมัยไหน สมัยน่าจะนู่นอะยุคทำแก๊งกันอะแต่มาอยู่อย่างนานอยู่ในวีเอ้ยอยู่ในไอ้เนี่ย MV ยังนานไอ้เหี้ย
รถ
ห่วย
รถกาก รถกิจกรรมใช่ปะ
เออเขาจะขายให้
กูแม่งไม่เคยไปไหนเว้ยกูอยู่แต่ไดมอนด์เฮดเว้ย ไอ้เหี้ย ตอนอยู่วัดแม่งกูจะไปแก๊งอื่นกูจะไปแก๊งใหญ่จะไปเสียไม่ได้ก็ไอ้นี่ พี่กลับมาแล้วน้องงานดีจัดเลย
งานดี
เอาดีๆพี่ไปดึงมาเลยเหรอพี่ไปนี่มาเลยเหรอ ระวังเขาติดองติดเอดนะพี่เอ้ยหาทำนะ
ไม่บ่อยเลย
แต่ว่าช่างก๊อฟบอกขายไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีน้องชายฟังเพลงยัง
ฟังพ่อฟังแม่มึงอะกูไม่ฟังกู dislike ด้วยไปคุยอะไร
ตอนแรกว่าจะให้โบ5 วิแต่ว่าเอาไปสัก3 วิพอ
ไม่ให้ฟังไม่ฟังด้วยกู dislike ด้วยทำไมเหรอ dislike ด้วยครับทำไม ไม่ฟัง
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
เพลงอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่น่าฟังเลย
ขออนุญาตงอน
ลุก
เอาด่าไอ้ก๊อฟเลยก๊อฟมันเป็น MV ไอ้ก๊อฟทำหมดเลยด่ามันเลยครับ
โอ้โหกูไม่เห็นพี่ก๊อฟแม่ง run แก๊งเลยแม่งได้อยู่เปียงนานอ่ะ
ทำอยู่คนเดียวเลยมัน
มันเอาดังคนเดียวเลยนะหน้าจอเลยกลางหน้าจอเลยอ่ะโอ้โห
ยุควัดยุคแฟมอ่ะไม่เคยมีอยู่ใน MV
เออ
เจนเลยอ่ะท้อ
เฮ้ยเล่นโบด่าไอ้ก๊อฟเลยนะ ไม่ส่งไปไม่ส่งไป
อยู่แบบหลายยุคหลายสมัย
แม่งเอาแบบจ่อหน้าจอเลยมันเอาดังคนเดียวเลย
ก็ไอ้ก๊อฟไอ้ก็ไอ้ก๊อฟไอ้เรนโบว์ก็ไอ้ก๊อฟ
โอ้โห หลุดเลยกูหลุดเลยกับจ่าก๊อฟเนี่ย
บอลได้อยู่กี่วิน้องชายได้นับ
สามแม่งเดินออกมาแล้วก็เดินไป เดินมาเดินมาเข้าเฟรมแล้วก็เดินออกไปอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละนับแล้วเห็นแล้วแหละ
ใช่มันมีตั้งแต่แรกเลยมึง
มีตั้งแต่แรกอะไรครับ ไม่เห็นหรอก
มี
กูหากูตั้งนานกูไม่เห็นมีเลย
เอาไว้ประมาณ10 วิประมาณ10
10 วิไอ้กูเยอะมากเลย10 วิ ไอ้เหี้ย4 2 0ให้กูนานเนาะให้กู10 วิเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยลุงแม็กยังออกเยอะกว่ากูอีกโอ้โห นี่กูเจ็บไว้เหี้ยลุงแม็กแม่งมาอยู่แก๊งไม่กี่เดือนไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์ ไอ้เหี้ยออกเยอะกว่ากูอีกโอ้โห เชี่ย หมดไฟไปเหี้ยหวย หมดไฟแล้วว่ะ พวกลุงแม็กพวกอาติพวกพี่แจ็คแม่งออกเยอะกว่ากูอีกเนาะไอ้เหี้ยอยู่แก๊งแป๊บเดียวเอง โอ้ กูแม่งรันอย่างยาวนานนะเหี้ยให้กู 3 วิกูอยู่มา3
ว่าไง
ปีให้กู3 วิ ไอ้เจ๊กแม่ กูเหมือนแบบ อยู่ท้ายท้าย MV ด้วยแม่งเอากูไปอยู่ตอนจบด้วยนะเดินเข้ามาเฟรมปุ๊บแล้วก็เดินออกไป โอ้โห แม่งเอาไปอยู่ตูมึงเอากูไปอยู่เดี๋ยวท้าย MV ด้วยประเด็นน่ะแล้วทรงผมแจ็คทรงผมหมีแปดหมาอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้เหี้ยทรงผมกูไม่เคยใช่ด้วยซ้ำแม่งเอาทรงผมอะไรมาใส่ให้กูก็ไม่รู้ จะหลุดไอ้เหี้ย กูเหนื่อยเลยว่ะไอ้เหี้ย มันทำให้กูไม่หมดไฟในการเล่น GTA เลยว่ะ เซ็งว่ะดูผมเซ็งว่ะดูผมเซ็งไหมเซ็งว่ะ รวยพี่จอน ตอนเต้นมีโบอยู่นะไหนกูขอดูอีกทีนึงดิ เดี๋ยวกูจะขอดูอีกเถื่อนหนึ่งดิว่ามันมีกูตรงไหนวะ กูขอดูใหม่ดิ
ไม่ ชอบเป็นคนมาซ้ำเติมหัวใจเป็นคนที่ไม่เอาไหน เก็บอาการ
ไหนวะ
แค่ตบตาทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร
ไหนกูวะ ไหนกูวะเต้นตรงไหนวะ
Yeah
ไหน
เคยเป็นโอมาครั้งหนึ่งไดมอนด์เฮดก็เคยสะเทือนโลกพากันหนีในตอนที่มิสเตอร์โคมา
ไหนเต้นตรงไหนวะ
ไม่เข้าใจว่าวันเวลาทำสิ่งสุดท้ายฉันยินดีที่เราผิดที่ฉันไม่มีเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษใครและสิ่งสุดท้ายฉันยินดีที่เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษ
โอ้โห ฟังนะฟังนะเอาจริงอ่ะกูต้องมีตั้งแต่ตรงเนี้ย เนี่ยตั้งแต่พวกไอ้ดนอ่ะตั้งแต่พวกไอ้ดนอ่ะ เนี่ยเอาจริงนะกูต้องอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ย อันนี้พี่โจโฉป่ะ กูต้องอยู่ตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ลุกมาละอันนี้ใช่ป่ะใช่ผมใช่แก่ผมป่ะไม่น่าใช่ป่ะ เนี่ยกูเข้าแก๊งก่อนนะแปะ กูเข้าแก๊งก่อนนะแปะ แต่ไม่มีกูในฉากเนี้ย
เป็นเพื่อนที่โคตรใจหลังจากนี้ขอให้แคล้วคลาดให้ปราศจากโรคภัยก็ไม่เข้าใจว่าวันเวลาทำไมมันผ่านไปโคตรไวมันผิดที่ฉันไม่มีเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษใคร
ไหนกู เดี๋ยวเนี่ยนะ
ทำไมมันผ่านไปโคตรไว
มึงใครก่อนไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยว่าเป็นกู กูยังไม่รู้เลยว่าเป็นกู
ผิดที่ฉันไม่มีเวลาและเรื่องนี้ฉันไม่โทษใครและสิ่งสุดท้ายฉันยินดีที่เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันมันไม่ใช่เพราะเรื่องตังไม่มีเงื่อนงำแก๊งเราพร้อมบวกตอนมีเรื่องการพากันซิ่งดิฟรถจนเครื่องพังเป้าหมายเราเคยพากันเอื้อมมันสายสัมพันธ์เราเชื่อมกันไปจนถึงวันตายเรายังเป็นเพื่อนกัน smoking weed เราพากันเมาความเจ็บปวดทำให้มีน้ำตาแต่ฉันจะใช้กัญชาบรรเทา
ยืนอะไรยืนทำเหี้ยอะไรลอกฟอยล์เหรอ ไอ้เหี้ย ใครก็ไม่รู้ทรงผมก็ไม่ใช่กู ไอ้เหี้ยมึงยืนลอกฟอยล์อยู่เหรอทำอะไรเนี่ยเห็นหน้าก็ไม่ชัด โอ้โห
It's what the best back then.
มันดีเหมือนตาฝืน ตา
ไม่เคยไม่ทุกคนมองกันฉันเป็นเจ้าไม่ไปเลย
โอ้โห โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวกูจะนับวีนะไอ้แก่ก๊อฟนะ
มามีผลต่อใจก็พอจะรู้ว่าในวันนี้เราจะต้องไกลออกไปแล้วคงมามีผลต่อใจก็พอจะรู้ว่าในวันนี้เราจะต้องไกล
กูไม่นับถือมันแล้ว กูไม่นับถือมันแล้วกูไม่ให้เกียรติมันแล้วไอ้แก่ก๊อฟอะ ตั้งแต่25 วิ 26 27
ออกไประยะทางก็คงจะไม่ต่อไม้เราต่างคนต่างจะต้องไปพบเจอใครต่อใคร
28 29 30 31 32 33
ใครที่ไม่ใช่เราเหมือนเดิมที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมใครที่ไม่ใช่ฉันใครที่ไม่ใช่เธอไม่มีใครที่เหมือนกับเราแม้ว่าเราจะไม่เหมือนเดิม
34 35 10วิละ 31 เอ้ย37 38 39 40 15 วิละ โอ้ โหแม่งโอ้โหมันอยู่นานกว่ากู
แต่เพชรก็ยังเป็นเพชรจะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมความรู้สึกภายในวันนี้แม้มันจะเปลี่ยนไปเก็บทุกความทรงจำที่เราเคย
โอ้โหมันอยู่ยัน อะไร อะไร มาทำไม มันทำอะไรเนี่ย
ร่วมกันเสี่ยงตายเก็บทุกีเรื่องทุกราวที่เราเคยพากันเลี้ยงไว้
มันอยู่เป็นนาท
ให้มันยังคง
โอ้โห
แต่ว่ามันต้องฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็น
นี่กูเหนื่อยว่ะ
ไร เก็บอาการกลั้นใจ ไม่ให้มีน้ำตาฝืนยิ้มด้วยความยินดีเหมือนกับฉันคนเดิ
ไอ้เหี้ย
มที่ผ่านมา แค่ตบตาทำ
แจ็คทรงผมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้ กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยพอ เลยพอเลย เศร้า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 แบบนี้เศร้าเลยเศร้า แบบนี้เศร้าเลยพี่น้อง อย่าสิไปหาเฮ็ดเด้ออย่าสิไปหาเล่นเด้อเกมอิหยังบ่ฮู้วะ มีหมู่มีพวกมีหมู่มีพวกแต่ว่าหมู่พวกก็ลืมกัน นี่ไปหาเล่นเด้อ มันเป็นได้นี่อีหลีวะ TS ก็มี เฟสก็มีไอ้เหี้ย ทรงผมกูใส่ทรงไว้เนี่ย
เบียร์ขาด 3
ทรงไว้เนี่ยทรงที่มันเป็นทรงที่ปิดหน้าม้ากูใส่ทรงนั้นตั้งแต่อยู่แฟมกูไม่เคยเปลี่ยนทรงอื่นเลยนะเว้ยตั้งแต่อยู่วัดไอ้เหี้ยมันใส่ทรงอะไรไหมกูครับ
คาสิโนขาดสาม
ไอ้ทรงนั้นผมอ่ะผมใส่ทรงนั้นอย่างนานอ่ะไม่เคยถอดเลยนะเว้ย
โอ้ตรงนี้กูเป็นไรไม่รู้แรงมากเลย
ไอ้เหี้ยไม่เอากูสุด มันเอาบาปกูจัดอ่ะ รวย ทรงผมผิดครับไม่นับเป็นผมครับ ใครก็ไม่รู้ครับ คือ เพลงเนี้ยไม่มีกูอยู่ใน MV ครับ กูไม่อยู่ครับ ถึงจะเป็นกูถึงคนบอกว่าเป็นกูแต่สำหรับตัวกูเองกูบอกว่าไม่ใช่กู
คาสิโนขาดสอง
ไม่มีกูอยู่ในเพลงนี้ ไม่เป็นไรอาดัมน้อง เองยัง5 วิแต่ MV นี้ไม่มีพี่เลยน้อง พี่ไม่อยากอยู่ใน MV แล้ว พี่อยู่คนเดียวได้
คาสิโนขาดสอง
ชิวๆน้องซ้ายพี่อยู่คนเดียวได้น้องซ้ายพี่
กำลังไปเล่นด้วย
MV นี้ไม่ขอไม่มีพี่นะ ขอไม่มีผมนะ MV นี้นะ
พี่อ่ะพี่โป
เพลงนี้ขอไม่มีผมนะ
ขาดสองขาดสอง
ไปกำลังไป
ขอไม่ reaction อะไรทั้งนั้นนะ ไม่ได้ผิดตั้งใจไปไกลเลยไปไกลเลย ไปให้ไกลอ่ะไปให้ไกลแล้วไปให้พ้นอ่ะไป เลย ไปให้ไกลแล้วไปให้พ้น ฟังปากผม
สองหนึ่งวิ
ไปให้ไกล
ไม่ทันแล้วนะ
ทันอ่ะ
แหลกเหี้ยอะไรวะนักหนาวะไอ้เหี้ย